So, I killed Mergval and we all went home. Is that the official version these days? <laughs> You ought to see what came next.
สวัสดีครับ พบกับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็ดำเนินมาถึง part สุดท้ายแล้ว part F นะฮะ part F ในเรื่องหลักก็เป็น อ่า การปิด job นั่นเอง ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ก็แค่เราต้องไปเก็บของสำคัญชิ้นหนึ่ง เราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ แรกๆเราก็โผล่ที่นี่เลยนะฮะ โดยการพุ่งตัวลงมาขึ้นมาจากยานส่วนอื่น อ่า เรามีเวลาอยู่ สาม นาทีนะฮะ ให้จัดการมันจะเป็นส่วนฐานบัญชาการของพวกโคเวแนนต์นะฮะ เราต้องจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ด้วยเวลาแล้วก็ภารกิจที่ค่อนข้างยากนะฮะ ข้าศึกมากมายนะฮะ แต่มันมีลูกน้องที่มาช่วยเหลืออยู่แค่สามนาย อ่า เพราะว่ากำลังพลของเราเหลือน้อยลงทุกทีนะฮะ นี่คือฐานหลักแม่นะฮะที่เราต้องจัดการ มาดูกันว่ามันมีอะไรให้เราทำมั่ง อ่า พุ่งมาที่ประตูหลักเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ระเบิดทำลายมันซะ นี่คือบอมนะฮะ วางระเบิดให้เรียบร้อย อืม เสร็จไปหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งฐาน ซึ่งอยู่ด้านบนนะฮะ เดี๋ยวผม อ่า เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนแล้วก็ระเบิดให้เรียบร้อยก่อน มาละ ปืนชอบผมมาละ ปืนชอบผม ปืนโปรดเลยแหละ ไม่ใช่ปืนชอบ มันทำให้เราเท่ขึ้นมาเลยนะฮะ สำหรับปืนนี้ อืม จำเจออีกแล้ว ผมเจอปืนอีกแล้ว เจอฐานปืนอีกแล้ว อ่า มันคงเป็น ไอ้ฐานนี้มันคงเป็นปืนต่อสู้อากาศยานหรือเปล่านะฮะ แต่เรามีเวลาน้อยเพื่อนำยานลงมานะฮะ ประมาณว่ามันจะนำยานลงมานั่นแหละ โอ้โห เจอตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย ไอ้ตัวยิงระเบิดนะฮะ นี่มาแล้ว คลังกระสุนเคลื่อนที่ของผม นี่ลูกน้องผมก็มีประโยชน์นะ บอกให้ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆฮะ เพราะว่ากำลังพลของเราส่วนใหญ่ก็กำลังโรยตัวลงมาจากด้านบน นี่ก็ผมจะเปลี่ยนปืนนี่แหละ เพราะว่าเราใช้กับมัน ใช้มันเปิดประตูได้ง่าย เพราะว่ากระสุนมันรุนแรง มีถึงเก้าลูกนะฮะ มันก็มาให้เรื่อยๆด้วยสำหรับตัวนี้ โอเค อู้ เจอฐานปืนใหญ่ละ ปืนออโต้นะฮะ นี่มันเป็นปืนแบบปืนกลนะ เลเซอร์กล ต้องรีบจัดการหน่อยฮะ ตอนนี้ให้ให้ลูกน้องผมรอข้าศึกอยู่ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ภารกิจต่อไปก็คือ เมื่อเรายิงปืนทำลาย ฐานต่อต้านอากาศยานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราคือเคลียร์พื้นที่ เพื่อรอให้กำลังพลส่วนใหญ่ของเราตามลงมานะครับ ซึ่งในบริเวณแถวนี้ก็มีข้าศึกอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ในแมปมีอยู่สามตัว สี่ตัวนะฮะ มีตัวใหญ่สี่ สาม ตัวเล็ก อ่า ยานหรือเปล่าวะเนี่ย อันใหญ่คือยานหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรฮะ ยานก็ จิ๊บจอย ยานใกล้ลงมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เราต้องเคลียร์ให้เสร็จ เหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว อือหือ เมื่อกี้คุยเพลินลืมมองดู มันร่างกายมันเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ หินกับนั่นเลยนะ สองตัวสุดท้ายฮะ เออ ตัวเดียวดีกว่า พวกเราดีกว่า มันยืนยิงอะไรตรงนั้นวะ อืม มึงเกือบตายแล้วมึง กะว่าสลายชีพลูกน้องแล้วนะฮะเมื่อกี้ โอ้โห มันหลบระเบิดได้ด้วยเว้ย เรียบร้อยฮะ ภารกิจง่ายๆนะฮะ ต้องรีบจัดการ เพราะว่าถ้ายืดเยื้อเนี่ยเดี๋ยวเวลาไม่พอนะครับ มาดูกันว่าผมได้สกอร์เท่าไหร่กันสำหรับ อ่า part F ด่านแรกนะฮะ ก็คงเหมือนเดิม สองดาวนะฮะ ไม่ถึงสามดาวที ยานเราก็เริ่มลงมานะครับ สำหรับ part ที่สอง ยานของเราก็กระจายกำลังลงมา อ่า กวาดล้างข้าศึก บนดวงจันทร์ให้เรียบร้อยนะครับ เอ็กซ์ ห้าสิบ นี่ภารกิจเราก็นี่เลยฮะ จัดการพวก ยาน บินของมันนะฮะ มันจะมีไอ้ตัว พวกหัวหน้ามันนะอยู่บริเวณนี้แต่ภารกิจเราคือตอนแรกก็ขับเคลื่อนรถถังไปก่อนนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พวก เมกะ อ่า ตัวเมกะนะฮะ มันจะอยู่ประมาณ เขาบอกว่ามีสี่ตัวว่างั้น เราก็ไปดูว่ามันเป็นหน้าตายังไง ที่เราจัดการ อืม ฐานปงฐานปืนพร้อมเลยนะฮะ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว มันไม่ใช่คน มันเป็นฐานปืนใหญ่ ใช่ เราก็เคยจัดการนี่หว่า นี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ย ฐานปืนใหญ่ตัวนี้เลย ดูมันจะสอยมันด้วยปืนของชาวโลกนะฮะ มันดูถูกมนุษย์เกินไปแล้วนะครับ ปืนใหญ่แค่ไหนฮะ เจอ เจอรถถังของเราเข้าไปนี่ก็ เรียบร้อยฮะ เพราะว่าปืนนี้เป็น รถถังคู่ฮะ วิวัฒนาการมาจาก อ่า โซเวียต ที่ยูริสร้างไว้นะครับ นี่แหละ เขานี่แหละ สร้างไว้แล้วก็ พัฒนามาถึงทุกวันนี้กลายเป็นปืนสองกระบอกฮะ รถถังปืนคู่ โอ้โห โดยแล้วผม อยู่ไหนวะ ยิงให้พี่ลูกจอไปก่อนนะฮะ ยิงขู่ ยิงข่ม อืม ระเบิด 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 ดีเนี่ย เรียบร้อยครับ เหลืออีกสองฐานนะฮะ เราดูตามแมปเลย ตอนนี้มีสังเกตดูที่โซ่รถถังนะ ล้อรถถังนะ มันจะมีทหารลูกน้องเราอยู่สองนายคุ้มกันล้อให้นะฮะ ยานนี่เร็วนะฮะ แต่ก็ไม่ทันเราอยู่ดี นี่ฮะ ลูกน้องเราก็มีประโยชน์อยู่นะฮะ ไปคอยคุ้มกันล้อกับพวกที่ อ่า พวกมือระเบิดพลีชีพฮะ อืม สองฝั่งเลยเหรอ โอ้เข้ามาโดนที่ที่ อ่า ปืนไม่ไกลอยู่พอดีนะฮะ โอ้ยิงไปหกนัดนะ ห้าหกนัดนะ ถึงทางนะฮะ ดูว่ารถถังผมจะสามารถพามันไปถึงจุดสุดท้ายของด่านได้หรือเปล่านะฮะ นี่ก็เหลือแค่หนึ่งจุดเท่านั้น ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีกำลังพลของ อ่า โคโคแนนเนี่ยคุ้มกันอยู่เยอะแค่ไหนนะฮะ อือหือ ไม่โดน อืม เรียบร้อย เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อืม ติด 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 มาถูกทางไว้เนี่ย ทางข้างแคบอ่ะ รถถังผมเริ่มมีการไหม้แล้วนะฮะตอนนี้ เพราะว่าไอ้พวกปืนพวกนี้รุนแรงมากเลยนะฮะ ระเบิดพลีชีพ ให้ลูกน้องจัดการไป อยู่ไหนวะ เจอแล้ว เจอแล้ว อ่าฮะ นี่เลย มา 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 มาจัดการให้เรียบร้อยเถอะ อืม สละชีพไปนะฮะ โดนรถถัง เออ ไม่ใช่ ล้อผมโดนไอ้ตัวเล็ก ระเบิดล้อไปนะฮะ ลูกน้องช่วยไม่ทัน ตอนนี้ก็เริ่มแสบตาแล้วเนี่ย โอ้โห เริ่มแสบตาแล้ว รถไหม้นะฮะ ในรถถังหายใจแทบไม่ออกแล้วตอนนี้ ถ้าไม่มีช่วยประกาศเนี่ยหายใจแย่เลยนะฮะ เราต้องไปตรงไหนวะ เดี๋ยวผมสำรวจก่อนว่ามีข้าศึกหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะลงจากรถถังแล้วก็ดำเนินเข้าไปในซอกเขาไปสู่ภารกิจต่อไปกันนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีข้าศึกแล้วตอนนี้ เราก็ถึงเวลาที่ต้องอำลาในเขตนี้ไปนะฮะ เพราะรถถังเราไปไม่ถึง โอ้ยังมีอยู่ พวกนี้คุ้มกันทางหนีของเราเนี่ย เราต้องจัดการมันให้เรียบร้อย แต่ด้วยปืน โอ้โห ปืนผมไม่ดีเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร ก็ดีไม่ดีอยู่ที่คนใช้ฮะ เหลือสองตัว สองตัว กระสุนเหลือเฟือ ตัวเดียว เรียบร้อย เรียบร้อยมึง อ่า เรียบร้อยนะฮะ ทางโล่งครับ <laughs> ยิงเล่น ยิงเล่น เสร็จสิ้นไปกับภารกิจที่สองนะฮะ ค่อนข้างใช้เวลานานหน่อย เพราะว่า ค่อนข้างสนุกนะฮะ เมื่อเราได้ขึ้นรถถังแล้วเนี่ย มันช่างเป็นอะไรที่แบบสนุกจริงๆ แต่ก็เหมือนเดิมเนี่ย คงได้ประมาณสองดาวหรือไม่ก็นิดๆหน่อยๆ แน่ สองดาวนิดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ภารกิจต่อมาก็ทีนี้เราต้องเข้าไปปะทะกับทหารราบของข้าศึกแล้วครับ ด้วยทหารราบของเราเอง เพราะว่าในส่วนนี้รถถังไม่สามารถเข้ามาได้นะฮะ แต่เราต้องไปหา ยานแล้วก็ของอะไรข้าศึกใช้กันนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีให้เราหรือเปล่า กำลังพลของเรายังเหลือสามนายเหมือนเดิม แต่ข้าศึก กระจายอยู่ทั่วไปค่อนข้างเยอะนะฮะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ทหารช่างลงมานะฮะ ทหารช่างมีบทบาทมาก พวก engineer นะฮะ มีบทบาทมากสำหรับภารกิจ ในด่านต่างๆมากมายนะฮะ เพราะว่าพวกเขาจะเป็นคนที่คอยเปิดประตู อ่า คอย ทำนั่นทำนี่เปิดห้อง เปิดสะพาน เปิดอะไรให้เรานะครับ ไอเราเองเนี่ยยิงทำเป็นอย่างเดียวคือยิงปืนนะฮะ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย ไม่มีความรู้เรื่องพวก อ่า งานช่างต่างๆนะฮะ ทำให้ต้อง อาศัยความสามารถของทหารช่าง ตอนนี้ก็ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างโล่งแล้วแหละ แต่ตอนนี้ทหารช่างยังไม่ลงมา เราต้องเตรียมปืน มาแล้วฮะ ยานมาส่งแล้ว ยานมาส่งแล้ว อ้าว มาจากไหนวะ ไม่ใช่ยาน นี่ทหารช่างนะฮะ เขามี เขาจะใช้เวลา สิบ กว่าวิในการเปิด อ่า สะพานให้เรา เชื่อมสะพานให้เรานะ แต่เราต้องคุ้มกันเขา แล้วก็อย่าให้เขาเป็นอะไร เพื่อให้ภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์นะฮะ หลังจากนั้นเขาจะเป็นอะไรก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ อืม ผมลืมพังทำลายปืนทิ้งนะฮะ ข้าศึกออกมาใช้แล้ว ไม่เป็นไร มันทันเวลาอยู่ อืม ไอตัวยิงระเบิดเนี่ยมันเก่งกาจสามารถมากนะ แต่ถ้าเจอปืนสวนผมเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครต้านได้นะฮะ ช่างเป็นปืนที่สุดยอดจริงๆของ พวกเคอร์แนนนะ ปืนนี้ผมยกให้ที่หนึ่งเลย อาวุธของข้าศึกนี่ค่อนข้างมีหลากหลาย แล้วก็ เอ่อ รุนแรงนะฮะ แต่ปืนของเรานี่ส่วนใหญ่จะเป็นปืนกล ผมก็ยังไม่ได้ใช้ปืนส่วนใหญ่ของข้าศึก อ่า ตอนนี้ มันเหลือเวลาอีก แต่ช่างออกมาแล้วว่ามันเหลือเวลาอีก สี่สิบสี่ วิในการที่จะให้สะพานเปิดเต็มตัวนะฮะ เรามีเพียงสิ่งเดียวคือตอนนี้คือ อ่า ทำให้รอดชีวิตไปให้ได้นะครับ โอ้โห ตัวเลเซอร์รุนแรงมากเลยนะฮะ รู้สึกว่าลูกน้องเราจะหายไปคนนะ โอ้ โดนระเบิด อื้อหือ รุนแรงจริงระเบิด ระเบิดของมันรุนแรงมากเลย อื้อหือ หลายทางเหลือเกิน ต่อไปนี้เราต้องใช้ฐานสร้าง ฐาน engineer นะฮะในการ สร้าง ประตู เออไม่ใช่ดิ ปลดล็อกประตูขึ้นมานะฮะ เรียบร้อยแล้วครับสองวิสุดท้ายแล้ว ต่อไปแล้วก็เดินทางต่อไปข้างหน้ากันเลย โดยการข้ามสะพานตรงนี้ไป ว่าสะพานแสงนะฮะสะพานแห่งแสงนี่ฮะโอ้โหเป็นอะไรที่วิวัฒนาการสุดยอดมากมายนะฮะของพวก โคเวนซึ่งเราก็ จริงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เรียกว่าวิวัฒนาการของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นแน่เลยนะฮะ ดูแค่เสียวนะฮะแต่มันก็ พวกข้าศึกนี่โอ้โหเจอยานมายานมายานมาทำไงดีวะเนี่ย ยานมามาหลบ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  เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนเอาเรียบร้อยแล้ว engineer ผมนอน engineer นอนแล้วฮะ มาจอดซะเต็มสะพานเลย ไม่เป็นไรฮะเราก็เดี๋ยวทหารช่างมาใหม่ฮะ โอเคเรียบร้อยผ่านพ้นมาเข้าไปสู่ภารกิจต่อไปเลย สำหรับภารกิจเมื่อกี้ก็เราต้องสูญเสียทหารช่างไปหนึ่งนายนะฮะแล้วก็ ทหารราบที่เป็น ลูกทีมของเราก็ต้องสูญเสียไปหนึ่งนาย ซึ่งกับภารกิจนี้ก็มันเป็นในอุโมงค์ถ้ำนะฮะ หน้าที่เราเข้าไปก็คือจัดการให้เรียบร้อยเพื่อผ่านไปถึงจุดสำคัญของพวก โคเนนนะฮะมันจะมีอยู่ จุดสำคัญอยู่สามจุดให้เราไปทำลายนะฮะมันเป็นคล้ายๆว่า ตัวพลังงานหรืออะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็ การโจมตีของ ตัวล่องหนนี้ จะเป็นการโจมตีแบบประชิดนะฮะคือเขาจะ พรางตัวเข้ามาในใกล้ๆแล้วก็ฟันด้วย ดาบของเขานี่เองซึ่งมันก็รุนแรงมากเลย ซึ่งลูกน้องของเราเนี่ยถ้าโดนก็แค่ครั้งเดียวก็ตายนะฮะตอนนี้เราสูญเสียลูกน้องไปแล้วทหารช่างแล้วก็ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ทหารช่างนะฮะเราก็ต้องใช้เพียง ลำพังของเราเอง อืมนี่ก็ฟาดเป็นเบาเหมือนกันนะ นี่ผมพยายามที่ใช้ ช็อตกันให้หมดไปก่อนนะโอ้ตาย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  เอาหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนปืนแรงมากเลยปืนยิงสีแดงเนี่ยโอ้ดูดิมันแอบมามันแอบมาดูดิ แอบแอบแอบเฮ้ยสองตัวเลยปะ อย่าไปสนใจฮะอย่าไปสนใจเราเคลียร์ก่อนนี่ฮะนี่มันเป็นตัวคล้ายๆว่าตัวพลังงานอะไรสักอย่าง ใช้ระเบิดในการโจมตี สี่ลูกนะฮะแต่เราต้องยิงต่อเนื่องนะเพราะว่าเลือดของมันเนี่ยมันเพิ่มเองได้นะครับ เราต้องยิงต่อเนื่อง เรียบร้อยครับ ก็เหลืออีก สองจุด เราจะไม่เน้นการฆ่าฟันฆ่าศึกนะเราเน้นการ ทะลวงฆ่าเฉพาะหน้าแล้วก็ ตะเวนไปหาจุดสำคัญนะฮะ เพราะว่าพวกนี้ ค่อนข้างเหมือนมันไม่กล้าลุยกับเราเท่าไหร่ มันก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการโจมตีเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าพวกเขาก็อาจจะโดนบังคับมาให้ร่วมรบสงครามได้นะฮะ เราก็เหมือนกัน เอาน้องผมนอนซะแล้ว นอนโดนฟันทีเดียวนอนเลยฮะ เราก็พยายามอย่า ต่อสู้กับพวกเขานะฮะ นอกจากพวกที่ป้อนจริงๆ นี่ผมก็ ใช้ปืนลูกน้องแล้วกัน แล้วว่าปืนลูกน้องนี่ ปืนตัวนี้ปืนกลที่อัตรายิงต่อเนื่อง ดีมากแล้วก็รุนแรงนะฮะ มาไม่ขาดสายเลยเว้ย มันพาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห เจอพวกบินด้วย กระสุนผมจะหมดแล้วนี่ หมดแล้วด้วย ฟาดแม่งเลย ปืนไหนก็ใช้ได้หมดครับตอนนี้ ผมใช้ปืนกากๆของ ตัวบินก่อน ข้างหน้ามีปืนอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนแม่งเลย โอ้ ปืนนี้แหละ ปืนของข้าศึกแต่กระสุนเพียบพร้อม ผมเจอสะพานแสงอยู่อันหนึ่งแล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่าจะยังไม่ใช่ ไม่ใช่สะพานมาเป็นประตูทางเข้า นี่คือตามจุดแดงๆไป ในแผนที่ในแมปนะฮะ ในมินิแมปตรงนั้น จุดสีแดงคือข้าศึก จุดสีแดงใหญ่คือภารกิจที่เราต้องไปทำ ขึ้นบนก่อนนะฮะ เราเข้าไปเข้าไปตรงกลางเดี๋ยวก็ได้โดนลุมสองด้าน นี่ไม่ทันแล้ว กะล่องหนนี่มัน โอ้โหฟันลดไปหนึ่งในสามเลยนะฮะ ฟันรุนแรงมากมาย โอ้มาละ ไม่สนใจแม่ง รีบทำภารกิจนี้เสร็จดีกว่า ลุยเลยนะ ลูกจอกเอ๋ย ไปให้ลูกน้องจัดการอยู่นะฮะ เรียบร้อย เสียไปสอง เก็บระเบิดก่อน อย่าสนใจฮะ ถ้ายิ่งสนใจยิ่งมาเยอะนะฮะ พยายามตีฝ่าไปให้ได้ ตีฝ่าไปแล้วก็ไปทำภารกิจให้เรียบร้อยซะ ส่วนที่เหลือก็ ไม่สำคัญแล้ว เราจะเป็นยังไงก็ ฟางไป ตัวนี้อย่าให้ปล่อยให้ลอยนวลนะฮะ เพราะว่าถ้าเข้าใกล้รัวเราได้นี่ เรามีเปอร์เซ็นต์ที่จะนอนสูงมาก อืม มาหาลูกน้องเราแล้ว ไม่เป็นไรครับ สละได้ลูกน้อง อืม มีเลเซอร์ด้วย มีเลเซอร์คุ้มกันด้วย ยิงแรงด้วยนะฮะ ลูกน้อง ตอนนี้ลูกน้องเราสูญสิ้นหมดแล้วนะฮะ เหลือเราคนเดียว ตัวคนเดียวโดดๆ ภารกิจเราเรียบร้อยแล้ว ภารกิจต่อไปก็คือไปที่สะพาน เพื่อที่จะ ไปสู่ด่านต่อไปนะฮะ นี่ผมมี ผมก็ลืมว่าตัวเองมี ตัวล่องหนด้วยเหมือนกันนะฮะ ผมจะล่องหนหนีไปแล้วกัน เพื่อความง่ายและความสบายนะฮะ เราจะไม่ต่อสู้ให้มากมาย ทำงานคนเดียวก็ดีอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ อื้อหือ มาถึงแล้วครับ ต่อไปก็คือเคลียร์พื้นที่ให้ Engineering Engineer เข้ามานะฮะ ให้ ให้ Engineer เข้ามา ให้ทหารช่างเข้ามานั่นเอง เพื่อที่จะปลดล็อกประตู ลูกน้องเรามาจากไหนวะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลย ไอเวงเอ้ย ลงมานี่ เรียบร้อยครับ เคลียร์เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ฐานช่างเราก็จะมา เราต้องไปชี้จุดให้ฐานช่างก่อน ช่วงเวลานั้นก็คงคุ้มกันฐานช่างนะฮะ โอ้โห มันปลดได้เลยนี่หว่า โอเค ผ่านเข้าไปแล้วนะฮะ แสดงว่าใครสักคนต้องปลดล็อกให้เราแน่เลย ภารกิจนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะ อาศัยความว่องไวแล้วก็จุดแม่นๆของตามเรดาร์ของเราไปให้ได้นะครับ ตอนนี้คือเราใกล้เรามาถึงจุดหลักแล้ว จุดนี้คือจุดที่ยากที่สุดสำหรับ part นี้ หรือสำหรับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เรามีทหารสองนายแล้วก็ engineer หนึ่งนาย เพื่อที่จะไปขโมยตัวปฏิกรณ์พลังงานใหญ่ของมันนะฮะ หลังจากผ่านสะพานแสงนี้ไปแล้วก็ชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลง คุ้มกันภารกิจหลักๆในตอนแรกคือคุ้มกันในทหารช่างนี้ได้นะฮะ มันจะมีขีดเลือดให้ดูอยู่ ซึ่งก็อย่าให้เขาต้องเป็นอะไรไปเลยครับ โอเคมึงก็อย่ายิ่งพลาดหรือว่ามึงกู cover มึงอย่าวิ่งวิ่งพลาดไปไหนมาไหนเลย โอ้โหดูฮะเลือดลดไปเกินครึ่งแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร เขาจะมีหน้าที่อยู่ ตอนแรกไอ้จุดตรงนั้นนะอย่าเพิ่งเข้ามานะฮะ พยายามที่จะไปหาเก็บกระสุนเก็บปืนให้เรียบร้อยก่อน ค่อยใช้ ค่อยเข้าไปให้ทหารช่างเข้าไปนะฮะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะไม่มีกระสุนเพียงพอสำหรับการต่อต้านข้าศึก ดูอย่างผมเนี่ยจะหมดแล้ว หมดไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร มีปืนสำรอง ตัวซี่คู่ ตอนนี้ภารกิจเรียบร้อยนะฮะ แต่ยังมีไอตัวพลังงานตัวนี้อยู่ที่คอยคุ้มกันไม่ให้หัวใจหลักของโคมแนนต์ขึ้นมา ทำลายด้วยระเบิดสี่ลูกนะฮะ เราก็พยายามเก็บระเบิดไว้แล้วก็อย่าตาย ตอนนี้ทหารช่างเขาจะตายหรือยังไงก็ปล่อยเขาไปตามชะตากรรมนะฮะ เขาหมดประโยชน์แล้ว แล้วก็ไม่สามารถคุ้มกันเขาได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าตัวเราเองเรายังเอาแทบไม่รอดเลย นี่เสร็จไปสองห้าเลยแค่อันเดียว มีเวลาสองนาที แต่อย่าประมาทนะฮะ อย่าพยายามให้ พยายามกำจัดข้าศึกให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ พยายามกำจัดให้ได้เยอะที่สุด นี่ปืนใหญ่ก็โอเคนะ แล้วก็พยายามอย่าตายนะฮะ โอ้โห นี่ผมเกือบตายละ ตาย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 เปล่าวะ ข้าศึกมันจะมาเรื่อยๆนะ เราก็พยายามที่จะพยายามฆ่า นี่คือเรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปคือ รอ รอให้ ไอ ตัวแก่นพลังงานตัวนั้นนี่ ขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาตรงกลาง เราต้องทำให้ชีวิต ของเรานี่ รอดพ้นได้ เรามาช่วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ช่วยเดวิดอะ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะฮะ แต่ตอนนี้คือต้องรอเวลาก่อน เยอะเหลือเกิน หาที่หลบให้ดีๆนะฮะ นี่เลยผมอาศัยหลบหลังฐานปืนเนี่ย แล้วผมจะมีปืนใช้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีวันหมดนั่นเอง แต่ระวังเดียวคือระวังมัน ปาระเบิดเข้ามานั่นเองฮะ นี่ อย่างเช่นอย่างนี้ พยายามหลบออกมาจากรัศมีระเบิดให้ได้ ปืนแรงนะฮะ แต่มัน ค่อนข้างยิงไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แล้วก็เปลืองด้วย นี่นี่ตัวสำคัญเลย ตัวสำคัญเลย เติมกระสุนเรียบร้อยนะฮะ มีเวลาก็ระเบิดปาแม่งซะ เลือดมันอยู่เลอะ <laughs> นาทีเดียวแล้วฮะ นาทีเดียวแล้ว ปืนเลเซอร์ตัวนี้ ปืนเลเซอร์อัตโนมัตินี่ยิงรุนแรงมากเลยนะครับ พยายามที่อย่าไปให้มันโดนยิง แต่ถ้ามันยิงออกมาเนี่ย ก็หลอกล่อให้พวก ทหารของโคแนนเข้ามาเตรียมโจมตีแล้วกัน อืม อย่างนี้ต้องหลบฮะ โอ้โห ระเบิดมาละ เกือบจะไม่รอด มาแล้ว มาแล้ว เลเซอร์มาแล้ว เดี๋ยวไม่ถึงครึ่งนาทีแล้วตอนนี้ นิดหน่อย ครึ่งนาทีนิด แล้วก็จะได้ไปผ่านพ้นภารกิจ เอ่อ เห็นในตัวกลางๆของตัววงกลมศูนย์กลางของพื้นที่ไหมฮะ ตรงนั้นเนี่ยจะมี เนี่ยกำลังลอยขึ้นมานะฮะ เป็นการช่วยชีวิต เดวิดเพื่อนของเรานั่นเอง ตอนนี้คนที่ดำเนินเรื่องอยู่คือพรามเมอร์นะฮะ สาวสวยพรามเมอร์ของเรา คงเห็นตัวเธอแล้วตั้งแต่ตอนแรกๆที่ภารกิจเริ่ม โอ้โห ตัวคอร์สมา ขึ้นมาแล้วฮะ ห้าทีสุดท้าย กิจเราคือเข้าไปช่วยเขานั่นเอง แต่ตอนนี้สะพานยังไม่ขึ้นมา อย่าเพิ่งทำอะไรนะฮะ มาแล้วฮะ สะพานมาแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เรียบร้อยครับ ภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะ มาดูกันว่า ฉากนี้จะจบยังไงกันนะฮะ เชิญชมได้เลยครับ แล้วก็ได้ช่วย เดวิด ขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ ชีวิตเขาก็จะกลับมาได้หรือไม่ ก็ติดตาม ต่อไปข้างหน้านี้ครับ
The transmission was Davis's call for help, just before he died. That planet was made to build things out of galactic material, and it tried to build something out of what was left of Davis. I shut it down. Spartan Davis was my friend, and a damn good soldier. He deserves better than to be wiped out of our training records.
ตามนั้นเลยนะฮะ สำหรับภารกิจของ Halo Spartan Assault นะฮะ ก็จบสิ้นไปกับเกมเกมนี้นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนที่ต่อเรื่องราวของภาคสามและภาคสี่นะฮะ ช่วงที่โคเนนเข้ามาโจมตีช่วงแรกบนดวงจันทร์ เอ็กซ์ ห้าสิบ นะฮะ ของเดเทียรีฮะ เรามาดูของเรามาดู Spartan Palmer และ Spartan David ในการทำสงครามนะฮะ เรารับบทเป็นทั้งสองทั้งสองคนนะฮะ ทั้งสองตัวละครหลัก แต่เรื่องจริงคือเราเป็นเพียงทหารฝึกหัดของหน่วยสปาร์ตัน แล้วเรามาดูเพื่อศึกษาข้อมูลว่าพวกเขารอดมาได้ยังไง ในการทำภารกิจครั้งนั้นแน่ เพราะว่าด้วยทรัพยากรและก็ด้วยคนที่น้อยนิดมากนะฮะ ทำให้เป็นงานที่หินและยุ่งยาก แต่พวกเขาก็ผ่านมาได้นะครับ ตั้งแต่บนดวงจันทร์ยันเดเทียรีนะฮะ พวกเขาก็สามารถที่จะฝ่าอุปสรรคต่างๆนั้นมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการเสียสละตัวเสียสละตัวเองของเดวิดนะฮะ สปาร์ตันเดวิดนะฮะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อ ยู เอ็น เอส ซี นะฮะ ยู เอ็น เอส ซี เป็นอย่างมากนะฮะ ในการสู้รบกับโคเนนในการต่อมา ซึ่งรายละเอียดต่างๆนี้เราสามารถไปเก็บได้จากภาคอื่นของ Halo นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสนานนะฮะ ในช่วงแรกๆของเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแค่การยิงแล้วก็ปลดภารกิจเล็กน้อยแค่นั้นเอง ซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้รายละเอียดพวกนั้นนะฮะ ถ้าทุกอย่างในตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย ถ้ามันผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ซึ่งยังเป็นมือใหม่อยู่สำหรับการที่จะทำอะไรพวกนี้นะฮะ แคสเกม หรือรวมทั้งภาษาด้วยนะฮะ ซึ่งยังใหม่อยู่ อ่า ยืดเยื้อมาสักพักหนึ่งนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้แล้วก็เกมนี้ด้วยนะฮะ ก็ดำเนินมาถึงช่วงเวลาที่ต้องจบแล้วนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะฮะ ทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณนะฮะ ทุกการติดตาม ยังไงก็ถ้าชอบก็ติดตามด้วยนะครับ ช่วยแชร์ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะฮะ เอาละฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆฮะ